เยอะ
ไม่ครับอัดคลิปก่อนเผื่อวอจบไว
พี่พี่เดี่ยวเปลี่ยนไปคุมทำแดงด้วย ไปคุมบัฟอยู่เนี่ย
ไปละไปละ
ต้องกดไว้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
กดดิเดี๋ยวไปเวลต่อ
ก็ก็ดี
เวลต่อควยอะไรเวลตันแล้ว
ไปไปขิงซะแล้ว
เอ้า
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ก็ตันจริงใช่ปะ
โอเคโอเค
ปะ
พร้อมยังอ่ะ
อืมมาถึงดอกแรกก็สะท้อนเลยไอ้
เฮ้ย
อ่า
เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาถึงก็แข้งเลยโอ้โห
คือแข้งโดนแข้งไอ้สัส
เดียวไหนวะเดียว
ในบ้านพี่
โดนแช่แข้ง
โอ้เฮีย หมัดอยู่ในบ้าน
บาททีเดียวพอ
นินจา
อ๋อเหี้ยโดนถอนดาบนี่หว่าไอ้สัสลืมดู
เอ้า
นินจาอยู่ขวานินจากับดาบ
ตายเฉย
นินจาป้าป๋า เหลือดาบไอ้นี่ปะเจ้าหญิงฟาติมะ
เดี๋ยวผมไล่เองเดี๋ยวผมไล่เอง
ไปจบบ้านมันอะ
จบปั้นเหรอ
ไม่ไม่ถาม
ไม่นะ เหี้ย
ลืมกดอะไรวะ
เฮ้ยเฮียไว้เฮม
กดหมดแล้ว
หม้อกดยัง
ไว้เฮมโดนที่นี่ตอกตายเหรอ
บอกพี่กดแล้ว
ใช่เหรอ เขาไม่กดยามั้งธรรมะ
ผม
ไม่กดเรื่องของมึง
โอ้
โอ้แช่แข็ง
ไอสัตว์กูแข้ง เอื้อถอนไอ้เหี้ยได้โดนใครตีวะเนี่ยอ๋อธนูตีกู
ในบ้านอย่างเดือดเลยวะ
มันจะปั้นปะ ไม่จบไม่จบไม่จบดีดีดี กูชอบ
โอ้โหแล้วสลักรัก มีความมั่นนะที่เข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ย
ไทยบามั่น
อือหือเหี้ยเอ้ย แม่งพินวิ่งมาแทรกอีกไอ้สัส
สลักรักสลักใจ
โอ้โห กูเกลียดมากเลยเฮียทวนแข่งและธนูยิงเนี่ยไอสัตว์แม่ง
เข้าไปเยอะเหี้ยๆสลักรักก็เข้าไปเหรอหนู
อะไรอย่างงี้มันเกิดท้ายตกตูดมันว่ะ
เกิดแล้วผมเกิดนอกเข้าไปตายละ
เห็นดาบปะ
นินจาดินินจาดิ
หาไม่เฉยไม่เห็นเปล่า
ก่อแตก
ตายตายซีฟิชตาย
โอ้โหดาบก่อแตกแต่ทุกคนไปกูไปด้วยก็ได้ไอ้เหี้ย
ไปให้หมดไปให้หมด
สัตว์ ได้ไงเนี่ย
แต่เอ้ย ไปเข้าป่าไผ่ไปลูก เรามา โอ้โห
ไอ้เฮียมันแก้หมอไอ้สัตว์
ไม่แดงนะ แหม่เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮียโดนแช่แข็ง
หลบแล้วก็แทงดิสัตว์
โอ้โหไอ้สัตว์หมดดงเลยเหี้ย
ไม่แดงว่ะ ห่วยเอ้ยหมอไอ้หมัด
ต้องเคลียร์บ้าน
บ้านโคตรเยอะแบบ
โหตีบวกสิบสอง
แสนล้านตัว
ต้องการความ
ไม่งั้น
แสน
ช่วยเหลือจากนินจาปะ
ไม่ ไม่งั้นทำแดงไม่ได้แน่
เออ
ได้ได้แล้วกูเกิดรอเลยกูมา
โซนดิ
กูมา
ไปไม่ได้จบปั้นพี่
โห โอ้โหโดนฮันเข้ามาตีไอ้สัตว์
จะปั้นก็ช่างแม่มันแต่กันก่อน
เออ
กูอยากแดง
ห่วยเอ้ยมีดยาวชิบหายมีดยาวแปดเมตร
ยากีไปไหนวะยากี
<chuckles> มันมีดาวกระจายปลามาปะ
ชูริเคนแน่
ธรรมดาเป็นนินจาเนาะ
ล่วงไปหนึ่งแล้วโอ้โหวับตีไวเสือกหมด เฮีย
โตแตกแล้ว
ออกมาข้างนอกดิดันออกมาตรงบันไดดิมันตีแป้งกันอยู่
ตีว่าป่าช่วยพี่โป้อยู่ เกือบแตก
สลักรักเอาแม่งก่อน
โอ้ยมาช่วยทีไวเฮมอยู่บันได
ช่วยอยู่
เยี่ยมันจบบ้านอยู่
เอาแม่งดิหมัดเอาหมัดดิ
มาดิมามาดิมากันดิ
เอโตโซเต้ แป๊บนึงแป๊บนึงทำแดงก่อนเฮียทำแดงไม่ได้เลย
โอ้โหจบเลย
พิมพ์เฮียวะ
สวยพี่ยากิ อีแม่คือ
หลอกเพื่อนให้มาเล่นเยอะๆดิกูชอบ
ตัวแม่ตัวมัมว่ะเออ
โอ้ยิงมันตายช้าไปว่ะ
เฮ้ย
ยังอยู่หน้าบ้าน
อืม
เดี๋ยวกี่ช่วยตีโย สวย
อ่ะ
เสียเวลาชีวิตพ่อมึงไงไอ้สัตว์เสียเวลาชีวิตก็ไม่ต้องมาเล่นเกมไอ้เหี้ย
ว้าสะท้อน
อืม
เสียเวลาชีวิตนะไอสัตว์แต่มาเป็นฝูงหมาเลย
เออไอ้เหี้ย เวลาชีวิตก็ไม่ต้องเล่นไอ้สัตว์เกมอ่ะ
มันก็อยากเล่นเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
ก็ทำเป็นพูดไป
เว้ย
ก็ทำเป็นพูดไป
คำพูดคำพูด
ไม่ได้อยากเล่นเลยไอ้เหี้ย
บอกแม่ง
ไม่ไม่ได้อยากเล่นเลย
บอกแม่งไปเชื่อมจิตเลยไอ้เหี้ย
ไม่ได้อยากเล่นเลยนะไอ้เหี้ยมาเพียบเลยไม่อยากเล่น
เหี้ย
เออ
เฮ้ยพี่โป้เอาสักตัวหนึ่ง
บอกแม่งไปเชื่อมจิต
แหมพุ่งเข้าหาสลักรักเลยพี่ชายกูไอ้เหี้ย
กูเบื่อธนูไอ้เหี้ย
เฮ้ยสลักรักของกูเอง
สลักรักอยู่นี่
ของกูสลักรักอะ
หนึ่งคนทิ้งเราให้ตายวะ
เฮ้ยปั้นข้างหลังไอ้เดียว
ว้าดาบนั้นคือสยอง เอาปั้นไม่ได้อยู่ข้างหน้าเหรอ
ไอ้เหี้ยปั้นอยู่นี่เฮ้ยมันติดพิษกูหมดเลยยิงทีดิ
เอ้ยเออเตะมาเตะกลับไม่เข้า
ทันมัน
อ๋อไอ้แจ็คหม้อหมดเหรอ
นะไม่ถูกโง่
อ๋อไม่ได้หมดนี่
พี่ใส่กล่องเหรอเอ๊ะไม่ใช่เหรอ
ใส่ดิเออ
ไม่หมดหรอพี่กดยายัง
กดละกดหมดไม่สนลูกใคร
กดไปเถอะ
อะไรไอ้แจ็ควิ่งเป็นไอ้โง่เลยตัวไหนวะเนี่ยเขาด่าตัวไหนอ่ะ
ไม่รู้
ใครหันกวางอะนะวอลทุ่มโดนกูตบยับหมาไม่พิมพ์เหี้ยทั้งคำไอ้สัส
นี่
เฮ้ยโหเขาไม่เขาไม่นับเขาไม่
เอเทลล่านี่ฮะ
อ๋อไม่นับเหรอไม่นับเหรอ
นับ เออวอลที่เล่นเล่นด้วยแบบตัวเองอะเขาไม่นับหรอกเขาต้องแบบนับวอลที่มีเพื่อนมาช่วย
อ๋อ ยืนทับกดอีโมจนเมื่อยมือเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่เขาแบบไม่ไม่มีปัญญาเล่นธนูแล้วก็มาด่าปะ
เฮ้ย
โอ้ยโอยากิโซบะ
โดนเหี้ยอะไรวะน่ะปั้นไล่
เล่น พอเล่น
ยากิโซ
เหรอเมื่อกี้
ธนูก็เล่นโง่ๆไอ้เหี้ย
บะสะท้อน สะท้อนแปดร้อยรอบอะเมื่อกี้
ปั้นไล่เปล่าเมื่อกี้
เกินไปมากอะสะท้อนขนาดนั้นอะ
เล่นแต่ตัวชนตัวควายไอ้เหี้ยให้เพื่อนอะเล่นตัวอื่นก็ไม่เป็นแล้วไอ้เหี้ยโง่
เบา
เบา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 
อืม
คนเราก็ต้องเล่นเป็นแบบเล่นตัวให้ง่ายดิวะเล่นยากไปก็
มีช่วงเวลาที่ยากลำบากวะ
ไม่มีข้ออ้างปะ
ธรรมดาตัวฟูยาฟรี
ช่วงเวลาที่ยากลำบาก
เออตัวฟรีอะฟู
พีทชอบ
พี่นักวิ่งโอ้โหกูวิ่งมาแล้วกูลังเอ็นเลย
หลังแอนหลังแอนยิงมันยิงมันให้หมด
นี่ ไปกันปั้นดีเดี๋ยว
ตลกไปไอ้เหี้ย
ยิงมันให้หมด คุณหมอ
เฮ้ยคนคนไส้
เอ่ออ่าคนขอนแก่น <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย
โหยกูพิษล้มละเลระนาดไอ้เหี้ยปั้นจะแตกแล้วมั้งเนี่ยเออ
แตกแล้ ว
เฮ้ยเหี้ยอีแม่แม่งมาช็อตสุดรองสุดท้ายอ่ะไอ้เหี้ยระเบิดอย่างกับปั้นไล่สัส